สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะค่ะชาวราศีกุมภ์ทุกท่านคะในช่วงที่ดาวพุธขยับย้ายท่านจะมีข่าวดีด้านใดบ้างในช่วงระยะเวลานี้นะคะและมีเรื่องอะไรบ้างที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพื่อที่ว่าท่านฟังแล้วท่านจะได้มีสติในการทำงานและการใช้ชีวิตจะได้ไม่ประมาทนั่นเองนะคะมารับฟังกันเลยค่ะดาวพุธจะขยับย้ายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 3 มีนาคม ปี 2567 นะคะและในช่วงระยะเวลานี้ค่ะท่านนั้นจะมีดาวอีก2ดวงมาร่วมในช่วงที่ดาวพุธย้ายด้วยนะคะในช่วงนี้นะคะชาวราศีกุมภ์ดวงชะตาของท่านเปิดท่านจะมีโชคลาภและมีข่าวดีเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของการงานหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวหรืออาจจะเป็นเรื่อง ภายในครอบครัวก็เป็นไปได้คนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นคนจะทำให้ท่านนั้น ในช่วงระยะเวลานี้นะคะคน จะทำให้ท่านนั้นมีความสุขและใจฟูสำหรับคนบางคนนะคะคนจะให้เกียรติท่านและไว้ใจท่านเพิ่มมากขึ้นดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำนะคะไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นงานที่ท่านทำจะทำให้ท่านโด่งดังมีชื่อเสียงในช่วงระยะเวลานี้นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะก็อยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ระวังนะคะคนที่ใกล้ชิดท่านบางคนจะทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือว่าเสียเครดิตให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆบางครั้งท่านไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าบุคคลเหล่านั้นก็จะทำให้ท่านนั้น เสื่อมเสียได้นะคะ โดยที่ท่านเองก็ไม่รู้ตัวอาจจะเป็นลูกน้องบริวารหรือว่าคนใกล้ชิดในบ้านในครอบครัวหรือว่าอาจจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาของท่านก็ได้นะคะหุ้นส่วนก็ได้ด้วยเป็นช่วงที่ท่านเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะช่วงระยะเวลานี้ท่านจะมีโชคลาภจากการเดินทางค่ะเดินทางไกลดีและท่านจะได้ติดต่อหรือว่าพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลานะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างยุ่งต้องทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปบางท่านก็ต้องเร่งดำเนินการด้านเอกสารบางอย่างจะต้องให้จบภายในช่วงระยะเวลานี้จะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลาต้องติดต่อกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะมีความรู้สึกว่ามีเรื่องให้ต้องวิตกกังวลใจมีเรื่องให้ท่านต้องคุ้นคิดนะคะ มีใครบางคนทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโหอึดอัดลำบากใจ แต่ว่าในขณะเดียวกันบุตรหลานจะทำให้ท่านมีความสุข จะนำเรื่องราวน่ายินดีมาให้ท่าน บุตรหลานจะเป็นแบตให้ท่านได้ชาร์จพลังบวก เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีความรู้สึกว่าเหนื่อยๆนะ ไม่ค่อยจะสบายใจนะ ให้ท่านพูดคุยกับเขาเล่นกับเขากอดเขานะคะ แล้วพลังบวกของท่านจะกลับมาค่ะ แล้วท่านจะมีพลังมีแรงมีกำลังในการต่อสู้ ช่วงนี้พยายามอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากนะคะ ปล่อยผ่านไปบ้างสำหรับบางเรื่อง อย่าเก็บมาคิดทุกเรื่องค่ะ ไม่งั้นท่านจะเครียดความเครียดสะสม นอนไม่ค่อยหลับได้ง่ายๆนะ ช่วงนี้ให้อยู่ใกล้กับคนที่คิดดีทำดี ใครที่คิดลบอย่าอยู่ใกล้ ให้หาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะยุ่ง เหนื่อย เดินทางดี และจะมีโชคลาภจากการเดินทาง อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น มีข่าวดีจากการติดต่อด้วยนะคะ และที่สำคัญการงานของท่านในช่วงนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ก้าวหน้ามากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องให้ท่านต้องอึดอัดใจอยู่บ้าง แต่ว่าในขณะเดียวกัน การทำงานก็ถือว่าดีขึ้นนะคะ มีดวงได้ทำงานเร่ง งานแทรก งานด่วน มีเรื่องให้ท่าน นั้นจะต้องเร่งทำงานบางงานด่วนก็ด่วนจริงๆ มีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น งานจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง และบางท่านก็จะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆ เพื่อเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้รับผิดชอบ บางท่านช่วงนี้จะต้องหยุดงานบางงาน เพื่อหันไปทำงานอื่นที่สำคัญและเร่งด่วนกว่านั่นเองนะคะงานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ ชาวราศีกุมภ์ไม่มากก็น้อย เตรียมความพร้อม เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆ บางท่านก็กำลังตัดสินใจหยุดงานบางงาน เพื่อหันไปทำอย่างอื่นแทน หรือไม่ก็หยุดเพื่อตั้งหลักนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีการตัดสินใจแน่นอน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง และช่วงนี้ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ท่านจะได้สัมผัสกับงานยากงานหิน เป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนละเอียดรอบคอบ ข้อนี้รวมไปถึงท่านใดที่ทำงานประจำด้วยนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำงานที่ท่านนั้นไม่อยากจะทำ เพราะเป็นงานที่ค่อนข้างยาก เป็นงานที่คนอื่นเห็นแล้วส่ายหน้าไม่อยากทำ แต่ท่านจะได้ลงมือทำ สำหรับท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายขายดี แต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อย เพราะเป็นช่วงที่ท่านนั้นขายไปวางแผนการขายไป และมักจะเจอกับลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมากค่อนข้างที่จะบ่อยเจอลูกค้าที่ ไม่ทำตามคำพูดไม่รักษาคำพูดนะคะในช่วงระยะเวลานี้ขอให้ท่านระวังให้ดีๆนะยังไงก็ใจเย็นๆนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้เพราะว่าท่านมีดวงได้ลูกค้ารายใหม่ที่จะเป็นลูกค้าประจำและจะเป็นลูกค้าที่น่ารักของท่านในวันข้างหน้าค่อนข้างเหนื่อยแหละแต่ท่านจะไม่มีคำว่าเหนื่อยฟรีนะคะชาวราศีกุมไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามเหนื่อยมาก และขอบอกไว้เลยว่า ความเหนื่อยยากลำบากของท่าน ท่านจะไม่มีคำว่าเหนื่อยฟรีท่านจะชื่นใจเมื่อท่านได้เห็นรายรับค่ะอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นงานจะให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์สินเงินทองให้ชื่อเสียงท่านจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้นยิ่งขยันยิ่งเหนื่อยยิ่งดีค่ะเป็นช่วงที่มีเสน่ห์ปากให้โชคให้ลาภเหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์เหมาะแก่การไกล่เกลี่ยและปรับความเข้าใจหรือขอความช่วยเหลือหากท่านมีเรื่องอึดอัดลำบากใจท่านนึกถึงใครให้ท่านเข้าไปขอความช่วยเหลือนะคะช่วงนี้คำพูดคำจาของท่านดูน่าเชื่อถือมีมธุรสวาจาคนฟังจะคล้อยตามและยอมปฏิบัติตามเหมาะแก่การนำเสนอผลงานขายงานหรือว่าขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยหรือว่าแก้ไขปัญหาช่วงนี้ถือว่าดีมากช่วงนี้มีอุปสรรคและปัญหาท่านก็มักจะแก้ไขได้และท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือนะคะตัวท่านเองก็ความคิดลื่นไหลไอเดียดีงานเข้ามาเถอะท่านรับได้เสมอและเป็นช่วงที่ท่านนั้นทำงานเก่งผลงานก็เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งก็ไม่แปลกว่าทำไมผู้หลักผู้ใหญ่นั้นถึงเรียกใช้ไหว้วานท่านบ่อยขึ้นมีดวงได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาดและขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะช่วงนี้อย่าหัวร้อนระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง ให้ท่านระมัดระวังคำพูดที่แรงๆคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟัง ให้คิดก่อนพูดเสมอนะคะเพราะอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นท่านจะมีการติดต่อพูดคุยกับคนอื่นๆบ่อยขึ้นและคนจะทำให้ท่านหงุดหงิดโมโหค่อนข้างบ่อยทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้าด้วยสำหรับคนในช่วงระยะเวลานี้นะคะฉะนั้นขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาใจเย็นๆนะคะ ช่วงนี้จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะคะชาวราศีกุม และที่สำคัญระมัดระวังคนจ้องหาผลประโยชน์เอารัดเอาเปรียบท่านระวังถูกหลอกถูกโกงจะเซ็นหนังสือสัญญาใดๆก็ตามท่านจะต้องอ่านให้ละเอียดรอบคอบและชัดเจนเข้าใจดีแล้วค่อยลงมือเซ็นนะคะอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปจะทำอะไรร่วมกับใครท่านจะต้องทำหนังสือสัญญาทุกครั้ง ห้ามใช้คำว่าใจวัดใจหรือเชื่อใจโดยเด็ดขาดระวังท่านจะต้องมานั่งเสียใจในภายหลังจากการที่ใช้คำว่าไม่เป็นไรเชื่อใจไม่เป็นไร วัดใจกันไปเลยไม่เอาค่ะ เงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ หรือว่าผลประโยชน์ต่างๆไม่เข้าใครออกใคร อย่าเชื่อใจใครมากนะคะ ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาดคนเข้าใจผิดในคำพูดของท่าน ระวังเอกสารผิดพลาดด้วย โดนตีกลับหรือไม่ก็จะต้องแก้ไขเอกสาร ระวังจะเจออุบัติเหตุเจ็บตัว ฉะนั้นจะทำอะไรก็ตามอย่าใจร้อน หรือหากท่านมีนัดพบแพทย์อยู่แล้วเจาะเลือดก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัวนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้สำหรับบางท่านนั้น หากเดินทางไกลจะเกิดผลดีต่อตัวท่าน ช่วงนี้ท่านใดที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังดี ท่านใดที่ทำงานออนไลน์ดี ท่านใดที่ทำงานกับ เกี่ยวกับ ชาวต่างชาตินะคะ ค้าขายกับชาวต่างชาติทำธุรกิจกับชาวต่างชาติดี มีโชคลาภด้านการเงิน แต่ว่าการเงินจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปนะคะ โดยภาพรวมดาวพุธย้ายในครั้งนี้ท่านจะดีขึ้นกว่าเดิม แต่ยังคงเหนื่อย มีโชคลาภด้านการเงิน หมุนเงินได้คล่องขึ้น แต่ว่ารายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ คนยังคงเป็นอุปสรรค จะมีคนนินทาลับหลังกลั่นแกล้งรังแก พูดจายั่วยุอารมณ์หรือว่าพูดจาบั่นทอนจิตใจ อย่าได้เก็บมาใส่ใจนะคะ แต่ก็อย่าได้ประมาทในสิ่งที่เตือนค่ะ ค่ะ ดาวพุธย้ายในครั้งนี้ขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่าน เงินไหลนองทองไหลมานะคะ หากแม้นคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดังใจมุ่งมั่นปรารถนาค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเงินไหลนองทองไหลมา ให้ท่านเป็นผู้ที่มีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บและเหลือใช้สวัสดีค่ะ